เรื่องบุญเรื่องกรรมมันไม่ได้จบลง การบัญญัติก็ส่วนบัญญัติ บุญก็ส่วนบุญกรรมก็ส่วนกรรม เพราะการบำเพ็ญตนที่บรรลุ แล้วก็บรรลุไป ที่ไม่บรรลุก็ต้องเวียนเกิดต่อไปชดใช้กรรมกันต่อไปเนี่ยเรียกว่ายังต้องเกิดอีก เหมือนเรามาเกิดเนี่ย นะ อย่ามาบอกเนี่ยเกิดมาไม่เคยเป็นทุกข์มีไหมในนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเกิดเป็นทุกข์นะ หลับตาก็ทุกข์ลืมตาก็ทุกข์จริงไหม ทุกข์ทั้งนั้นทุกขัง พระอาจารย์สอนว่าโกรธนะไม่ได้ห้าม โกรธระงับด้วยความไม่โกรธ เกลียดระงับด้วยความไม่เกลียด โกรธแล้วเลี้ยวไป โมโหแล้วเลี้ยวไป ทำไมไม่ปล่อยมันไหลไปกับกระแส ยังหวงยังรักมันอีกเนาะ โอ้ดึงมันเอาไว้ขยันโกรธเหลือเกิน แทนที่คนด่าเราเนี่ย เขาจะเป็นคนโกรธเป็นคนโมโหใช่ไหม ไอ้คนโดนด่ามันโกรธเจ้าเองเลยนั่น จริงไหม เนี่ย ถ้าเราไม่รับโกรธนั้นเป็นของใครเป็นของคนด่า แต่เราโมโหเสียเองเรารับเสียเองเลยนั่น นี่แหละ ปาณาติปาตาเวรมณี แม้แต่เจตนาไม่เจตนาหนีไม่พ้น จะต้องมารู้จักการละจะต้องมารู้จักการฆ่านะ เวรระงับด้วยการไม่จองเวรเวรระงับด้วยการไม่เบียดเบียนสัพเพสัตตาอเวลาโหตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่เป็นสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งนะ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเห็นไหม เขายังต้องจิตตภาวนาแผ่เมตตาให้กับสิ่งเหล่านั้น ของเรานี่ ยังเสียดายความโกรธมันอยู่ เสียดายความโมโหมันอยู่ นี่ โกรธปุ๊บดับปั๊บ เกิดดับเกิดดับ ถ้าเราไม่รับนั้น กรรมก็ตีกลับเหมือนว่า ไม่มีผู้รับไปชนีเขาตีกลับนั่น นี่ไปชนีไม่ต้องตีกลับรับเองเลยเนาะ เต็มเต็ม นี่แหละ ถ้าเขาถึงบอกว่าโกธา บุคคลใดชนะความโกรธได้ ย่อมเป็นลาภอันประเสริฐมาจิตตะแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้กับความโกรธความเกลียดติสินนินทา เวลาเรากลับภพกลับชาติมาเกิด ใครนินทายังไงก็จะไม่เป็นทุกข์ เพราะสร้างแต่บุญไม่เคยรับความโกรธความเกลียดไม่เคยติฉินนินทาใครเขานะ พอมีใครมานินทายังไงก็จะไม่น้อยใจทุกข์ใจเสียใจอีกแล้ว เพราะไม่เคยรับเอาไว้ เพราะดับโลภะโทสะโมหะความโลภโกรธหลงออกจากกายจากจิต ไม่จองเวรซึ่งกันและกันแล้ว นี่แหละ ผู้มีฌานผู้มีศีลนี่ เขาจะไม่ไปต่อเวรต่อกรรม นั้นการปฏิบัตินี่ จะต้องเพียรให้รู้แจ้งกัน ในของแต่ละข้อแต่ละข้อ แล้วก็ถ้าเราเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันสบายนะ จะได้นอนตาหลับกัน อย่าลืมนะ ถ้าเราไม่สำเร็จแล้ว ทำบุญถึงวันตายตกนรกก็ได้ เพราะจิตมันเป็นทุกข์ จิตมันติดบ่วงแห่งกรรม ภาษาพระเรียกว่า จิตเต ทุกขติกังขา แม้แต่ก่อนตายจิตเศร้าหมองนิดเดียว ยังต้องลงทุกขติ ไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วตายไปขึ้นสวรรค์ไม่ใช่ เรื่องของบุพกรรม เราจะต้องดำเนินการ กันเคลียร์กันให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็พายเรืออยู่ในอ่าง คำกันอยู่นั่นแหละ